สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ย่าแม็กมาแล้วจ้า
ย่าใสมาแล้วจ้า มองหน้าทำไมคะ
เขียวเหมือน
ใจตรงกันหรือเปล่าคะวันนี้
ทำไมเขียวจังเลยค่ะ
สดใสค่ะ
คุณเขียว
ค่ะ
สมชื่อเลยนะคะ
ค่ะ
ตะกร้าก็เขียวนะคะ
ค่ะตะกร้าก็เขียวค่ะ
จงใจหรือเปล่าคะเนี่ย
ค่ะ ตรงนี้ก็เขียวนะคะ นี่ก็เขียวค่ะ
อันนี้ต้นกล้วย อันนี้
ไหนคะต้นกล้วย
อันนี้ต้นขี้เหล็กใบขี้เหล็กอันนี้ต้นกล้วย
เอา เจ้าผลซี่ใส่นี่ต้นกล้วย
ไปลองใจเจ้าเบิ้ง
เนาะคุณ FC เนาะ
สติยังดีอยู่นะ
ว้ายข่อยเป็นปานนันบ่
โอ้ดูดูดู
เจ้าสิไปหนีบยังนั่น อ๋อ เหมือนกันเลย
ทำไมเขียวอ่ะเขียวจงใจหรือเปล่าเนี่ย วันนี้นำสีเขียวนะคะธรรมชาติมาฝากนะคะ ตะเว้นกับสีแย่งตาจากน้อยนะคะพี่น้อง เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาหมอกหมอกเนาะ
แมนจ้ะ
หมอกเราบ้านในพ่อ2 ชั่วโมงเนาะบ้านในถึงชั่วโมง
แมนจ้ะ
แล้วท้องฟ้าก็เปลี่ยนไป
ค่ะแล้วท้องฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีอะไรคะ
สีทองทอง
สีทอง
เพราะแสงแดด
เพราะแสงแดด
นี่แหละค่ะพี่น้องคะมีมืดก็ย่อมมีสว่างนะคะมีทุกข์ก็ย่อมมีความสุขนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คนเฮาบางเทื่อเนี่ยถ้ามีความทุกข์เนาะนะคะ
แมนค่ะ
อย่างเช่นที่เฮาเจอความทุกข์เหมือนจะไม่เคยพบกับความสุขเลยนะคะแต่ก็
จ้ะ
ผ่านมาได้ด้วยดีแล้วก็มีความสุข
และแล้ววันหนึ่งก็ผ่านไป
จ้ะแล้วก็ขอนำประสบการณ์นี้เพื่อที่จะให้พี่น้องนะคะรู้ว่า
นะคะ
บางคนน่ะ ที่เคยเจอนะคะอาจจะเป็นเหมือนชีวิตย่าแม็กนี่แหละนะคะบ่เอาชีวิตผู้อื่นนะคะเอาชีวิตย่าแม็กนี่แหละ
ค่ะ
เหมือนตอนที่ทุกข์เหมือนจะบ่เคยสุขนะคะแต่ตอนนี้มีทั้งสุขแล้วก็สุขแล้วก็สุข
ตอนที่ย่าแม็กทุกข์ ย่าใสก็ร้องไห้กับเขาด้วย
ค่ะ
ชีวิตของย่าแม็ก ที่ต่อสู้มาและแล้วเธอก็เป็นผู้หญิงที่เก่งนะคะคุณ FC
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ย่องอีกแล้ว
เอานี่คือพูดความจริงนะคะคุณ FC ย่าใสไม่ได้โกหกเลยนะคะ
เพราะ FC เพราะคนรอบข้างนะคะที่ทำให้ย่าแม็กมีวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจวันนี้
และย่าใสก็ขอบคุณด้วยสำหรับกำลังใจของ FC ทุกท่านนะคะ
ค่ะวันนี้มาจ้า
วันนี้เรามาแบบนี้
บ่บอกหลายใหญ่ห่าง
ไม่ค่ะ
จ้าบอกไปหลายมันสิลายปั่นพี่อายไพ่ผาน้องเมีย
ใช่แล้วค่ะ
แต่เสียใจค่ะฉันไม่มีน้องฉันเป็นลูกสาวเดี่ยวลูกสาวโทน
ป้าดโทษลูกสาวเดี๋ยวมูนคอนบอกคะ
โจโก้โจโก้เลยค่ะ
ป้าด
มูนนะคะ <laughs> มูนนะเธอมองอะไรเนี่ย
ข่อยว่าข่อยสิบ่หลุดแล้วอุ้ย
ม่วนนะม่วนนะนี่ม่วนขอนนะคะ
เปล่านะคะ ก็แค่มองพื้นดินน่ะไม่ได้มองอะไรมากมายค่ะ
อ๋อเหรอค่ะบ่เก็บบ่ได้กินนะคะมื้อนี้เด้อขอโทษค่ะบ่เก็บบ่ได้กินเด้อค่ะผักขี้เหล็กนี่
ถืออยู่ค่ะถือกระตาอยู่ค่ะ
เห็นยอดหน่อยอย่าสมองขาม เพิ่นว่า
เห็นว่ายอดหน่อยจะสฟ้าวเหยียบยำ
จ้า
บัดมันถอดยอดดวง
บัตรบรรทอดยอดขาวบัตรบรรเทายอดอ้ว
ยอดดวงโอ้ยอดอ้วบ่ค่ะ
นั่งสีใดดอกจำปนเด้อ
โอ้ย
เอาเจ้าคือว่าเจ้าอยากฟังลูกข้อข่อย
เอาไม่กันนะ
พอ ทีเดียวจบ
นั้นใช้รอบเดียวบ่ค่ะ
บอค่ะคันนังใช้หลายรอบนังดียังใช้หลายรอบได้เงินหลายแต่ว่า
บ่ค่ะ
คันข่อยเว้าอีกมันจะบ่เป็นคือเก่า
โอ้สนอกวตี
เออ
โอ้ยคุณ FC ค่ะ
กับยายมันใส่เด้อจ้ะ
ขอกำลังใจให้ย่าใส่เนี่ยค่ะ
อันนี้คือยอดที่ใช้ไม่ได้ทิ้งไปจ้ะ
ทำไมมันใช้ไม่ได้นะคะคุณ
โอ้ย
ว้า
มันนี่อันนั้น
มีแมงบงเหรอ
ไม่ใช่ เขาเอิ้นมาอีหยังนี่เพี้ย
อ๋อเพี้ย
ที่เอ้ยเมื่อกี้มันกลัวเพี้ยกระโดดไง
เหรอโอ้ยพวกเขาใครละบอสันโอ้ยขอห่อปากไว้ก้อนหัน
โอ้ยเนาะ
ย่าใส่กลัวแมงบงนะคะคุณ FC ค่ะย่าใส่กลัวแมงบง
มื้อนี้ก็สิออกปวงปวง
ยืนไกลๆหน่อยนะคะเดี๋ยวแมงบงมันจะโดดใส่
บ่มีแมงบงดอก
เพี้ยก็จะโดดมาด้วย
วันไหนที่มีความสุขคือวันนั้นได้กำไรนะคะพี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้นเราต้องทำทุกวันให้มีความสุขนะคะ ความไหนที่ไม่สบายใจเราไม่เอ่ยนะคะเพราะว่าความโกรธความน้อยใจความเครียดนะคะทำให้หัวใจทำงานหนักนะคะความรักสิคะทำให้หัวใจทำงานดีอารมณ์ก็ดีดีรักกันเนาะ
ขอให้มีความสุขนะคะ FC ค่ะ นะครับขอที่ขาหวานเถอะ
เอาอันนี้ก็มียอดเพียอีกแล้วเอาถิ่มบ่เอาเนาะ
อะไรหรือจะสู้ไฟได้
โอ้ยบ่เอาบ่เอาบ่แซ่บของเฮาเยอะ ของเราเยอะ เสร็จไปแล้วหนึ่งต้นนะคะพี่น้องคะเป็นการตกแต่งไปในตัวนะคะ หญ้าของกล้อง เนี่ยค่ะ ตกแต่งไปในตัวนะคะ แล้วก็มาอีกต้นที่สองนะคะ ยาก็จะแต่งต้นที่สอง ต้นนี้ยาแม่ก็ตกแต่งเรียบร้อยนะคะ กิ่งก้านสวยงามจ้ะไปต้นอื่นต่อไป จ้าพี่น้องจ้า มีแต่ต้นงามๆนะคะ มื้อนี้ย่าแม็กสิแกงขี้เหล็กสู่กินเด้อจ้าพี่น้อง สะออนยอดผักขี้เหล็กจ้า ย่าแม็กมาถ่ายให้เบิ่งจ้า ต้นผักขี้เหล็กบ้านย่าแม็กนะคะ ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ขนาดมดแดงเขาก็ยังสร้างบ้านเขาเลย สวยงามจ้าพี่น้องจ้า
เป็นตาฮักต้นละเนาะ
ภาพบรรยากาศ
เดี๋ยวเอายอดงามๆก่อน
จ้า หลังจากได้ใบขี้เหล็กแล้วจะมาต้มจ้าพี่น้องจ้า ใส่หนังไปพร้อมเนาะนะคะ จะได้เปื่อยนำกันนะคะ หลังจากนี้ย่าแม็กก็จะพาไปเก็บใบยะนางจ้า จ้าพี่น้องจ้า นี่ใบยะนางย่าแม็กจ้า กินเบิดปีเบิดชาติจ้าพี่น้อง อยู่นี่เป็น 10 ปีแล้วจ้า บ่ตายเด้จ้า ย่าแม็กสิเก็บไปแกงใส่ผักขี้เหล็กจ้า จ้าพี่น้อง หลังจากที่เตรียมนะคะ ใบขี้เหล็กแล้วก็จะมีเครื่องปรุงเนาะค่ะ จะมีเกลือนะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนูกับหอมแดงนิดหน่อย ตามใจย่าแม็กที่ชอบนะคะ ชอบอะไรใส่สิ่งนั้นนะคะ นี่ก็คือพริกนะคะ กับหอมแดงแล้วก็ตะไคร้นะคะ ที่ย่าแม็กตำเมื่อตะกี้นะคะ แล้วก็จะมีนี่คือน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่จะเป็นน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จนะคะ ใครทำสำเร็จเอ่ย ย่าแม็กทำจ้า จะมีต้นหอมนะคะ แล้วก็มีใบนางรักหรือว่าผักนางตู่ของเรานะคะ ทีนี้กลับมาเบิ่งหม้อกันจ้าพี่น้องจ้า จ้า หม้อกำลังเดือดได้ที่เลย ขอ พริกแกงนะคะ มีผู้ช่วยค่ะพี่น้องจ๋าคุณวันใสนะคะ พริกอันนี้ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่พริกกระโดดพริกกระโดด พริกกระโดด ใส่ลงไปเลย เกลือ เกลือเกลือ จะเค็มหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> จะเค็มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะจะเค็มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อ่ะหลังจากหั่นก็จะล่อนะคะหม้อเดือดนะคะพี่น้องจ๋า คนก็ได้นะจ้าเดี๋ยวยายแม็กจะคนจ้ะ มาได้จ้าผู้ใดสิมากินแกงขี้เหล็กกับยาแม็กจ้าวันนี้มี แกงใบขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคที่บ้านสวนเรนเรดิโอบ้านยาแม็กเองจ้า ในระหว่างรอหม้อเดือดก็แอบชิมไปนิดนึงยังไม่เค็มนะจ้าคุณผู้ชมค่ะขอน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้ากำลังจะเดินทางมาค่ะ จากคุณวันใสผู้ช่วยของดิฉันนี่เอง <laughs> แกงใบขี้เหล็กจะไม่ใส่น้ำหลายนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนื่องจากว่าเราจะกินใบขี้เหล็กนะคะซึ่งใบขี้เหล็กนี้ก็จะมีสรรพคุณนะคะทำให้ขับถ่ายง่ายนะคะพี่น้องคะมีประโยชน์หลายอย่างเนาะแต่ที่จำได้ก็คือ ขับถ่ายง่ายแล้วก็ทำให้เรานอนหลับสบายว่าสิ่งที่สรรพคุณของใบขี้เหล็กนะคะ ให้เขาเนื้อจักหน่อยจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็แอบชิมอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ในระหว่างที่แอบชิมนะคะ ขาดนัวนิดนึงใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะคุณผู้ชมจ๋า มาเด้อจ้าผู้ใดจะกินแกงใบขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคกับย่าแม็กนะคะ อ้าวได้ที่แล้วจ้าขอ ใบต้นหอม ต้นหอมจ้าใส่ลงไปเลยจ้าคุณวันใส เป็นผู้ช่วยที่ดีค่ะ นี่ ตามด้วยใบนางรักผักสลบจบทันทีนะคะตามสไตล์ย่าแม็กค่ะไม่มีสูตรจ้ะพี่น้องจ้า โอเค มากินน้ำกันจ้าพี่น้องจ้ากับความสุขวันนี้ย่าแม็กนำมาฝากนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดกับทุกคลิปที่ย่าแม็กส่งให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ วันนี้ผักสลบ ย่าแม็กบอกแล้วจบทันที ใครจะมากินด้วยกันนะคะ มาเด้อ มาเด้อจ้า พี่น้องจ๋านะคะ วันนี้ย่าแม็กลาแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ส่วนพี่น้องที่นำย่าแม็กไปกิน เดี๋ยวไปกินรอบต่อไปนะคะ สำหรับรอบนี้ย่าแม็กไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ